สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันในเรื่องของคำถามที่เจอจากที่ร้านว่า ยาถ่ายพยาธิ ควรกิน หรือไม่ นะครับ แล้วก็กินตัวไหนดี ขอตอบอย่างนี้ก่อนเลยครับ ยาถ่ายพยาธิควรจะกินหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนไข้เป็นหลัก ว่าคนไข้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นพยาธิหรือไม่ นะครับ แล้วก็มีอาการทางด้านคลินิกหรือว่าสภาพที่มันโชว์ออกมาเนี่ยว่าสมควรแก่การกินหรือเปล่า คนไข้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงกับการที่จะต้องกินยาถ่ายพยาธิส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มคนไข้ที่ทานของหมักของดองบ่อยๆนะครับ การทานในกลุ่มของพวกส้มตำ การทานในพวกผักสดอาหารเวียดนาม หรือการทานผักที่แบบบางทีเราล้างไม่ค่อยสะอาดมากนักนะครับ กลุ่มนี้อาจจะมีโอกาสที่จะทานอาหารที่มีไข่พยาธิปะปน หรือบางคนจะเป็นกลุ่มที่มีมือจับนู่นจับนี่แล้วบางทีเผลอไม่ชอบล้างมือแล้วเอามือเข้าปาก หรือแม้กระทั่งการใส่เท้าเปล่า และเดินลงบนพื้นหญ้าและพื้นดิน กลุ่มนี้อาจจะมีโอกาสที่จะมีไข่พยาธิเข้าสู่ตัวได้ สำหรับอาการทางด้านคลินิกที่มันแสดงออกมาว่าตัวคนไข้อาจจะมีพยาธิอยู่ในท้อง ส่วนใหญ่จะแสดงออกมาในรูปแบบของการผอมมากๆ มีความหิว บ่อยๆ กินแล้วไม่ค่อยอ้วน ทานอาหารเข้าไปเยอะแต่ไม่ค่อยอ้วน อาจจะมีภาวะของท้องอืดร่วมด้วยนะครับ หรืออาจจะมีการอุจจาระออกมาเป็นตีบๆ เป็นเส้นเล็กๆ เพราะในท่อของลำไส้ของเราเนี่ย ในจังหวะที่มันเป็นตัวโค้งเนี่ย บางทีมันมีก้อนพยาธิไส้เดือนอยู่ และทำให้อุจจาระที่มันไหลผ่านเนี่ย มันไหลผ่านมาเป็นเส้นตีบเล็กๆ ดังนั้นตัวมวลของอึของเราเนี่ย อาจจะออกมาเป็นเส้นบางๆ หรือบางครั้งเจอไข่พยาธิปนออกมาด้วย หรือตัวพยาธิปนออกมาด้วยนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็จะมีภาวะของการคันก้นในตอนกลางคืน ซึ่งอาการเหล่านี้จะแสดงให้เห็นว่าตัวเราอาจจะมีพยาธิอยู่ในตัวแล้ว ถ้าเราคิดว่าเรามีพฤติกรรมที่เสี่ยงกับการที่ควรจะต้องกินยาถ่ายพยาธิ หรือว่าเรามีอาการที่แสดงออกถึงการที่มีพยาธิอยู่ในตัวแล้ว แล้วเราคิดว่าเอ้ย อย่างเงี้ย ควรจะต้องกินยาถ่ายพยาธิแล้วแหละ เราจะได้ยินอยู่ตลอดเวลาว่าแบบ เอ้ย เบนด้า 500 กินเม็ดเดียววันเดียวครั้งเดียว ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะมีวิธีการฆ่าพยาธิที่เจอบ่อยๆในร้านยาอยู่ประมาณ 2 อย่าง ก็คือจะเป็นตัวอัลเบนดาโซนกับมีเบนดาโซนนะครับ มีเบนดาโซนก็จะเป็นพวกเบนด้า 500 นะครับ ฟูกาคาอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นอัลเบนดาโซน ก็เวลากินส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้ทานเป็นอัลเบนดาโซน เพราะว่ามันไม่ต้องเคี้ยวก่อนกลืนด้วยนะครับ ทั่วไปถ้าเราทานอัลเบนดาโซนเนี่ยเราจะกิน 3 วันต่อเนื่อง ก็จะเอาออกได้เกือบทุกๆตัวละ ยกเว้นพยาธิใบไม้ในตับและพยาธิตัวจี๊ดที่ออกมาอยู่ที่เส้นเลือดแล้ว อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาที่นานขึ้น คำถามว่า คนไข้ควรจะกินยาถ่ายพยาธิหรือไม่ ขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้และพฤติกรรมของคนไข้เป็นหลักครับ ถ้ามีสิทธิ์เสี่ยงในการที่จะมีพยาธิอยู่ในตัว ถ่ายพยาธิเอาไว้ก็ถือว่าปลอดภัย แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสจะ leave it ก็ตามนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำยกเว้นว่ามันเริ่มมีอาการคันก้น หรือว่าเริ่มมีแนวโน้มที่จะมีพยาธิอยู่ในตัวอย่างชัดเจน ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะถ่ายซะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ตอบคำถามนะครับว่า ควรจะกินยาถ่ายพยาธิหรือไม่ ขอบคุณครับ